ทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการโบกไม้โบกมือยังไงก็รบกวนด้านหน้า
ก้าวไกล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 ขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณมากเลย ปลอดภัยทุกคนนะครับด้วยความรักและห่วงใย จากพรรคก้าวไกลทุกคนครับขอบคุณมากเลย ขอบคุณทุกคนที่มา แล้วไว้เราเจอกันใหม่นะโอเคไหม โอ้สุดยอดเลยขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีข้างหลังที่มาครับขอบคุณมากเลย ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ที่มีให้กับพวกเราพรรคก้าวไกลทุกคนครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลยครับ ส่งกันตรงนี้เลยครับขอบคุณมากเลยนะ นอนหลับ กลับบ้านปลอดภัยทุกคนครับ ด้วยความรักและคิดถึงจากพรรคก้าวไกลทุกคนขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากขอบคุณมากเลย ขอบคุณทุกท่านหากทักทาย ขอบคุณมากครับ กลับบ้านนะครับกลับบ้านขอบคุณทุกคนนะครับ วันนี้ขอส่งตรงนี้เลยนะ นอนหลับฝันดีกันทุกคน
ส่งเสียงดังๆ ให้ธนบุรี เตือนไปทั้งประเทศไทย ขอแสงไฟสว่างไสว รถอย่าเพิ่งขยับครับรถอย่าเพิ่งขยับ รถอย่าเพิ่งขยับครับ
อ้าวส่งเสียงหน่อยแล้ว ฟังแล้ว โอเค โอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ขอเสียงคนรักพิธาหน่อย สวยงามจริงๆขอบคุณทุกคนสวยงามจริงๆช่วยกันส่องแสงให้ประชาธิปไตยเบ่งบาน พรรคก้าวไกลเต็มไปด้วยหัวคะแนนธรรมชาติไหนขอเสียงหัวคะแนนธรรมชาติหน่อย อบอุ่นมากขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจวันนี้บางแสนลุกเป็นไฟแล้ว
ผมส่งให้คุณส่งคืนคนนะ
นี่คือปรากฏการณ์ที่เรา ขอเสียงคนกาก้าวไกลเบอร์31หน่อย ขอเสียง
เสียงเบาไม่ได้ยินเสียงเบาไม่ได้ยินดังกว่านี้ได้ไหม
สุเวช3 ป.แล้วเปิดการเมืองแห่งความหวังไปด้วยกันครับขอบคุณมากครับ
ชลบุรีน่ารักจริงๆ
ทางให้รถหน่อยนะ